สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ เจ็ด เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงิน นักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ของเขา iPhone สิบสอง Giveaway ใครสนใจรายละเอียดดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดเพื่อชิงทองคำนะครับ การชวนเพื่อนๆเข้ามาเทรดก็จะได้รับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ใครที่สนใจก็คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ สกุลเงินหลักของเราเนี่ยยังอยู่ผสมปะปนกันไป สกุลเงินแคนาดาอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางนะครับ สะท้อนให้เราเห็นเลยว่าได้รับแรงกดดันจากราคาน้ำมันในช่วงเช้านี้ สกุลเงินปอนด์นิวซีแลนด์ยูโรยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตาราง แต่ว่าพละกำลังก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะต้องรอดูช่วงหลัง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกันอีกทีหนึ่งครับทีนี้เรามาดูข่าวสำคัญในช่วงเช้านี้กันดีกว่าครับ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั้นจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงินออสเตรเลีย ซึ่งแน่นอนครับ ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ว่าในครั้งนี้ผลการประชุมก็คือธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยจะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม แต่ตัวสำคัญเลยจริงๆก็คือนักลงทุนจะต้องจับตาดู statement ของเขานะครับ ก็คือแผ่นแถลงการณ์ที่มีการระบุเกี่ยวกับรายละเอียดการคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มุมมองของการเข้าซื้อสินทรัพย์ต่างๆของธนาคารกลางออสเตรเลียครับ ผมได้ไปอ่านดูบทวิเคราะห์นะครับของคุณเจมส์ฟอสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์ทางด้านของเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ เขาได้บอกว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศออสเตรเลียในปัจจุบันนี้เนี่ยในครั้งนี้นะครับก็อาจจะเป็นครั้งที่ธนาคารกลางออสเตรเลียมีการส่งสัญญาณแล้วก็เริ่มทำ คิว อี Taper จริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมครับ ทางธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยเขาได้เคยส่งสัญญาณไว้แล้วนะครับ นั่นถือว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มมีการทำ taper นะ ก็คือเป็นการถอนสภาพคล่องออกจากการที่เขาเข้าซื้อสินทรัพย์ระดับนะครับประมาณสัปดาห์ละ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย ลงมาเหลือ สี่พัน ล้านต่อสัปดาห์ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำภายใต้เงื่อนไขที่ว่าถ้าการเข้าซื้อสินทรัพย์ต่างๆของธนาคารกลางเนี่ยงบดุลนะครับไปแตะอยู่แถวประมาณ สองแสน billion ถามต่อว่าเมื่อแตะแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงทางธนาคารกลางก็อาจจะมีการลดการเข้าซื้อต่างๆเพราะว่าตรงตามเงื่อนไขแล้วแต่ปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ทางด้านของนักวิเคราะห์หลายๆท่านเลยก็เลยมองว่า ธนาคารกลางออสเตรเลียในครั้งนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องให้นักลงทุนจับตาดูประเด็นดังกล่าวไว้ด้วยนะเพราะถ้าหากว่าในแผ่นแถลงเนี่ยมีการระบุถึงว่าทางธนาคารกลางออสเตรเลียมีแนวโน้มจะกลับมาทำ taper ตามที่เคยคุยไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็สกุลเงินออสเตรเลียอาจจะได้รับแรงสนับสนุนก็ได้อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีระบุล่ะครับคุณมีระบุในลักษณะทำนองที่ว่าจะยังคงนโยบายการเงินแบบนี้ต่อไปซื้อสินทรัพย์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า มาตรการการรับมือกับโควิดของทางภาครัฐนะครับที่กล่าวเอาไว้ว่าจะเร่งการฉีดวัคซีนในประชากรวัยผู้ใหญ่ให้ครบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามีตรงนี้เข้ามาแล้วจะเป็นยังไงครับก็จะส่งผลนะครับทำให้สกุลออสเตรเลียเนี่ยอาจจะได้รับแรงลบแต่ก็คงจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับสืบเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยเขาได้รับรู้สถานการณ์ในปัจจุบันกันไปทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับหลักๆก็ให้นักลงทุนนะครับลองสังเกตสภาพแวดล้อมในปัจจุบันด้วยนะครับในช่วงระยะเวลาที่มีการประกาศในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจดังกล่าวให้ดูว่าในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเป็นอย่างไรบ้างยังบวกเขียวขจีอยู่หรือไม่เพราะว่าถ้าตัวนั้นยังบวกเขียวขจีอยู่เนี่ยการที่สกุลออสเตรเลียมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับมันก็มีโอกาสที่จะฟื้นได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าสถานะตลาดยังคงเป็น risk on อยู่แต่ในทางกลับกันครับอย่างในช่วงเช้าวันนี้เลยเนี่ยดัชนีดาวโจนส์ก็มีการคลายกำลังมานะครับจากยอดเดิมของเขาแถวๆประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ย่อลงมาทำ low ใหม่ระหว่างวันในช่วงเช้านะครับ สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ถ้าในช่วงเวลาสายๆบ้านเรานะครับเขามีการฟื้นตัว ตัวนี้ก็จะเป็นแรง support ให้กับสกุลออสเตรเลียได้ด้วยเหมือนกันครับในฐานะการสะท้อนสภาวะตลาดที่เป็น risk on นะครับก็คือการเปิดรับความเสี่ยงนั่นเองและนี่ก็คือการสรุปนะครับข่าวเช้าที่สำคัญในช่วงเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ